รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล
ช่วงเวลาของรักภาษาไทยนะคะ ยังให้คุณคุณได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เหมือนเป็นญาติสนิทเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าไม่ได้มาเจอมาเจอกันเดี๋ยวจะเหงาซะก่อนนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ท่านอาจารย์เปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเราไม่เจอกันเนี่ยมันจะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นะคะ ต้องเจอสัปดาห์ละหนก็ยังดี
ใช่แล้วค่ะ ต้องได้มาพูดคุยกันนะคะ
แล้ววันนี้เรามีเรื่องราวอะไรมาคุยกันคะอาจารย์คะ
วันนี้ก็ยังคงเป็นภาคต่อจากหนังสือคนเก่งพักเป็น ตอนนี้ตอนที่สามแล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้าใครตามมาตลอดเนี่ย ก็จะได้แบบสาระความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์เปิ้ลเอาตอนที่ชื่อว่าทำน้อยแต่ได้มาก เรามาดูกันดีกว่าว่าเทคนิคที่คนเก่งๆเขาใช้กันเนี่ย ที่เขาบอกว่าทำน้อยแต่ได้มากมันเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
การทำน้อยแต่ได้มากเนี่ย หลักๆเลยเขาบอกว่าให้ลดสิ่งรบกวนและกำจัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นสำหรับการทำงานออกไป
อืม
อันนี้เขาเก็บจากผู้ที่อย่าง อย่างเป็น เป็นนักกีฬาที่แบบเก่งๆของโลกเลยนะคะ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยถ้าคุณจอยเนอร์นะ
ค่ะ
เป็นนักกีฬานะ คุณจอยเนอร์บอกว่าในแต่ละวันเนี่ย เขาจะกันเวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีไว้อ่านอะไรที่เขาไม่คุ้นเคย จะช่วยทำให้เขามีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่า อ่า ถ้าเราอยากทำให้ได้มากเนี่ย เราต้องทำให้ได้น้อยๆก่อน อันนี้เป็นหลักการนะ แล้วก็ควรจะหาให้ได้ว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเราอ่ะ มันคืออะไร แล้วตัดมันออกไป แล้วก็ใส่ใจกับการใช้เวลาที่มีค่ากับสิ่งที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ทำน้อยแต่ได้มากในที่นี้คือจำกัดอะ สิ่งที่ไม่สำคัญเอาออกไปก่อน อย่างเช่น อ่ะง่ายๆ ทุกวันเนี้ยเวลาเลือกซื้อเสื้อผ้า เลือกตัวที่ไม่ต้องรีด
ค่ะ อา ใช่
อ่ะ ถูกป่ะ เนี่ยเรากำลังจำกัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อที่จะเหลือเวลาสำหรับการที่เราจะไปเอาใจใส่เรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตเรา
ค่ะ
หรือบางคนน่ะ เลือกที่จะใส่เสื้อผ้าสีเดิมๆ แบบเดิมๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าเช้าตื่นมาวันนี้เราจะใส่สีอะไรดี เนี่ย อันนี้คือเทคนิคที่เขาใช้ค่ะ
ค่ะ
คือแบบดูซิว่ากิจวัตรประจำวันของเราในแต่ละวันน่ะ มันมีอะไรบ้าง เขาบอกให้ตัดสิ่งรบกวน แล้วก็การตัดสินใจที่ไม่สำคัญออกไปค่ะ
อืม
อะไรที่มันจะแบบเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกอะตัดออกไปแล้วแล้วให้เราเหลือพลังอะกับการที่เราจะทำในสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
อย่างเขาบอกว่าบางทีอะผู้พิพากษาหรือว่าคนที่พิจารณาคดีอะค่ะ ว่าจะเก็บนักโทษเอาไว้หรือจะปล่อยไปเนี่ย ในช่วงเช้าเนี่ยจะเข้มข้นมาก ไม่ปล่อยออกไปเลย แต่พอแบบใช้สมองจนล้าแล้วอะ พอช่วงบ่ายๆเนี่ยเริ่มแบบปล่อยไปเยอะๆแล้ว คือสมองเริ่มแบบล้าแล้วอะ
อืม
ไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่าใช้พลังในการตัดสินใจมากจนเกินไป
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันการ การตัดสินใจจนเหนื่อยอะค่ะ มันดูดพลังเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
นะคะ หรือในหนังสือเล่มนี้เขาก็พูดถึงชีวิตของซักเคอร์เบิร์ก อัจฉริยะเนี่ยนะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อืม
สตีฟ จ็อบส์เนี่ย หรือแม้แต่อดีตประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามาเนี่ยค่ะ ทั้งสี่ท่านเนี้ยเขาแต่งตัวเรียบง่ายหมดเลย มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยก็แต่งตัวง่ายๆอัลเบิร์ตเออ
ค่ะ จริง สีเดียว
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยตู้เสื้อผ้ามีแต่สูทสีเทา สตีฟ จ็อบส์เนี่ยจะใส่เสื้อคอเต่าสีดำ ยีนกับสีน้ำเงิน แล้วก็รองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
เออ ส่วนท่านบารักโอบามาเนี่ยก็จะเน้นสูทสีเทากับสีน้ำเงิน เพราะว่าท่านบอกว่าผมจะต้องพยายามลดจำนวนครั้งที่ตัดสินใจลง
อืม
ผมไม่อยากตัดสินใจว่าจะกินอะไรหรือใส่อะไร เพราะผมมีเรื่องอื่นๆให้ต้องตัดสินใจอีกเยอะค่ะ
โอ้โฮ
นี่อัจฉริยะระดับโลกเขาทำกันแบบนี้เลย เรื่องเล็กๆน้อยๆตัดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลทำถูกแล้ว เสื้อผ้าแบบไม่ต้องรีด
<laughs>
แล้วเดี๋ยวนี้ใช้วิธีอย่างนี้ว่าชุดไหนที่ซื้อมาแล้ว
ค่ะ
แล้วมีคนชมมากๆห้าถึงสิบ
อืม
คนขึ้นไป ฉันไปกดซื้อสีอื่นมาเลย มีชุดอยู่ชุดหนึ่งที่แบบแขนเป็นระบายแบบลายฟุ้งฟิ้ง
อืม
อาจารย์เปิ้ลชอบชอบเนาะ ลายดาวฟุ้งฟิ้ง
ค่ะ
ผ้าผ้าแบบว่าสวยๆอะไรเงี้ย แบบใส่สบายๆเป็นเดรสค่ะ ซื้อมาห้าสีแล้วพี่นิตา
ครบเลย ค่ะ
อืม ตอนแรกใส่สีชมพู แล้วคนแบบ โอ๊ย สวย อ่ะ ฉันไปซื้อเขียวกับแดง <laughs> นี่ซื้อขาวมาเพิ่ม
<laughs> เลิศค่ะ
ใช่ แล้วก็แบบ อ่ะ โอเค ชุดนี้แบบนี้ใส่แล้วโอเค ฉันซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ เรา เราใช้แบบเสียงซาวเสียงคนที่เจอเราเนาะ
อืม ค่ะ
อืม อันเนี้ยก็ช่วยได้เราก็ไม่ต้องตัดสินใจ
อือฮึ
หยิบเลย แต่อาจจะติดตัดสินใจใส่มูนิดนึง วันนี้สีมงคลคืออะไร
<laughs>
แต่เมื่อมีตารางอยู่ในหัวจำได้เราก็จะไม่ช้าละ หยิบได้เลยอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ เขาบอกว่าทฤษฎีของสมองบอกว่าคนเราเนี่ยมีพลังสมองที่จำกัดค่ะ ซึ่งเราจะใช้มันเรื่อยๆระหว่างวันจนหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องแบบเสียเวลากับเรื่องพวกนี้คือตัดสินใจหรือว่าใช้สมองกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ พอตอนบ่ายตอนเย็นเราเริ่มยอมแพ้ละ
อือฮึ
เริ่มจะหมดพลัง คนที่เขาต้องตัดสินใจทั้งวันอ่ะ
อือ ๆ
ผู้นำระดับโลกหรือแม้แต่แบบนักคิดนักวิทยาศาสตร์ เขาก็เลยต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพราะว่าบางทีการตัดสินใจมากๆมันเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
สมองเราจะทำงานเยอะเกินไปนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญของการทำน้อยแต่ได้มากก็คือต้องทำให้เรื่องไม่สำคัญเป็นระบบอัตโนมัติไปให้หมดค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วสิ่งสำคัญเราต้องหาให้เจอด้วยว่าอะไรในชีวิตเราที่มันสำคัญ
อืม
แล้วก็ควรค่าแก่พลังงานที่เราจะใช้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแต่งตัวยังไงจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดออกไปค่ะ จะออกกำลังกายเวลาไหนอะไรเงี้ย คือทำให้มันเป็นรูทีนไปให้หมด เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดเรื่องนั้น
ดีจัง
นะคะ เราก็จะต้องไม่เสียพลังสมองไปกับการซุบซิบนินทา อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนกับเทปก่อนนู้นเนาะที่เราพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราควรตัดออกไปได้ไหม
ค่ะ
เห็นปะ คนเก่งๆเขาจะไม่มัวเสียเวลามานั่งซุบซิบนินทาหรอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้อคิดนะคะในเรื่องของนกตื่นเช้ากับนกฮูกด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นทฤษฎีนาฬิกาชีวภาพค่ะ เขาบอกให้เราหาให้เจอว่าเราอ่ะเป็นนกแบบไหนอาจารย์เปิ้ลวิเคราะห์ตัวเองได้เลย
อืม
เราน่ะนกตื่นเช้าแน่นอน
ค่ะ
เพราะเราจะแบบมีสติหรือมีสมาธิอ่ะช่วงเช้า พอกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้วตอนกลางคืนอาจารย์เปิ้ลทำงานอะไรไม่ได้ ถ้าจะให้มาอัดรายการตอนกลางคืนเนี่ยไม่เอาเลยนะคะ เหมือนสมองมันล้าทั้งวัน
ค่ะ
เพราะอาจารย์เปิ้ลทำงานที่ใช้สมองอ่ะทั้งวันจริงๆ
ค่ะ
ตัดสินใจหรือว่าทำนู่นทำนี่เนี่ยเยอะมาทั้งวัน เพราะฉะนั้นนะพอหลังช่วงบ่ายถึงค่ำอ่ะก็คือจะทำอะไรที่มันเบาๆละนะคะ แต่บางคนอ่ะเขาเป็นแบบนกฮูกนะ
ค่ะ
เออเขาจะทำงานกลางคืนได้ดีอ่ะ
ใช่
เนี่ยเขาบอกให้เราหาหาตัวเราให้เจอค่ะ แล้วเราก็จะได้เก็บช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะทำสิ่งที่มีประสิทธิภาพอาจารย์เปิ้ลเคยทดลองละ
อืม
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยสมองกำลังเฟรชเลย สองชั่วโมงได้งานมากมาย แต่พอตอนบ่ายนะนั่งทู่ซี้ไปสี่ สี่ชั่วโมงไม่ได้อะไร
ค่ะ
เคยลองแล้วค่ะ ก็เลยรู้เวลาของตัวเอง
หาให้เจอ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังจะต้องหาให้เจอแล้วเราพยายามแบบเก็บเกี่ยวช่วงเวลานั้นให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ
แต่เท่าที่เจอมานะคะอาจารย์เปิ้ลขา
อ่ะ
ก็คือเหมือนจะเป็นสายอาชีพ ถ้าเป็นสายบันเทิง สายแบบคิด ครีเอทิฟ อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่อะเขาจะ
อืม
ส ตื่นตอนกลางคืน
อืม ใช่
เหมือนแบบสมองมันจะแล่นตอนตี หนึ่ง ตี สอง <chuckles> ตลอดเวลา
เออนั่นแหละใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะ มันเวลาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
ใช่ ก็เลยเห็นออฟฟิศที่เป็นแบบว่าออฟฟิศบันเทิง เขาก็จะแบบว่าเข้างาน สิบ โมง อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เขาก็จะแบบ
อาๆ
ยืดหยุ่นตามไลฟ์สไตล์ของการทำงานของเขา
เนาะ ตามแต่อาชีพของตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งแบบทำน้อยแต่ได้มากนะ คือการเลือกเพื่อน เลือกเพื่อนเนี่ยช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนน่ะจะเป็นคนที่คอยแบบพูดคุยกับเราเนาะ แต่อย่างที่เราเคยคุยกันไปเทปก่อนๆนะ ว่าเราจะต้องเลือกเพื่อนที่เหมือนกับเรา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคนรอบตัวเราเป็นคนที่มีพลังบวกอ่ะ มันจะทำให้คลื่นของพลังบวกอ่ะแผ่กระจายไป แล้วเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เพราะนั้นถ้าเราคบกับคนที่มีพลังบวกเนาะ แบบสนับสนุนเราเยอะๆอ่ะ เราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปด้วย หรือแบบเราคุยกับคนที่คิดบวกอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกดีเนาะอารมณ์ของเราก็จะดี
อืม
มีแต่เรื่องบวกๆ แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่คิดลบ มองอะไรก็เป็นในแง่ร้ายไปหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรามีแต่เรื่องลบๆเข้ามาในชีวิต วันนั้นของเราก็จะไม่สดใสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเพื่อนสำคัญ เลือกเพื่อนที่จะทำให้แบบทำให้เรามีพลังบวกในชีวิตอะค่ะ
ค่ะ อืม
ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาร่วมกันทำสิ่งดีๆนะคะแล้วก็สุดท้ายของหัวข้อนี้ก็คือเรื่องของการลงมือทำจริงๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนเก่งๆหลายคนเนี่ยออกแบบกิจวัตรในแต่ละวันของเขาเนี่ยทำน้อยเพื่อให้ได้ผลมาก แล้วก็จัดเวลาทำงานให้สัมพันธ์กับนาฬิกาชีวภาพของเขา ว่าจะเป็นแบบนกเช้าเป็นนกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่คอยสนับสนุน แล้วก็มีความคิดคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องลงมือทำทันที
ค่ะ
จะไม่แบบผัด สังเกตแต่คนที่แบบว่าเก่งๆเขาจะไม่ผัด ผัดวันประกันพรุ่งเขาจะแบบลงมือเลยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือๆ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อันนี้นี่ตรงกับชีวิตจริง ๆ นะคะ
ใช่
หลายๆ เรื่องที่เป็นแบบนี้ เหมือนที่พี่นิตาเคยไปเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดอะค่ะ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนที่ทำไปด้วยกัน
อืม
หรือแบบฉุดกันช่วยกันทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น ก็จะไม่ได้ทำ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ต้องหาแบบแนวร่วมมาในทางเดียวกันจะได้มีกำลังใจทำต่อ
อืม ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ ก็นี่เป็นสาระนะคะจากหนังสือคนเก่งพักเป็น มาถึงตอนที่ สาม แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะอ่านเองเนาะ นี่แนะนำเหมือนกัน
ค่ะ มี มีหนังสือวางขายอยู่นะคะ ซื้อหากันได้
ดู
ใช่ ชื่อว่าคนเก่งพักเป็นสูตรลับพัฒนาตัวเองที่คนระดับโลกเขาใช้กันค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ จะได้แรงบันดาลใจ จะได้แนวคิดนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมมองใหม่ ๆ หรือว่าแนวทางการปฏิบัติที่คนเก่งทั้งโลกเขาทำกัน
เนาะ เราก็ได้เอามาปรับใช้ในชีวิตของเรากันค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เปิ้ลอยากจะมาประชาสัมพันธ์รับนักศึกษานะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดรับสมัครเทอมหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่สมุทรปราการเลยค่ะ โดยเฉพาะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ ก็จะมีสาขาที่พร้อมต้อนรับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาภาษาไทยของอาจารย์เปิ้ลนะคะ แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะ น้องๆคนไหนที่ชอบทางภาษาก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะ หรือถ้าน้องๆคนไหนสนใจทางด้านศิลปะ เราก็มีสองสาขาด้วยกันนะคะ ก็คือสาขาการออกแบบนิเทศศิลป์และดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ น้องๆคนไหนที่แบบเป็นสายแบบครีเอทีฟนะคะ สายความคิดสร้างสรรค์ ชอบวาดรูป ชอบทำงานศิลปะ ก็สามารถมาสมัครได้นะคะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนสนใจการรับราชการ อย่างรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ อยากจะเป็นอบต.อบจ.หรือทำงานในหน่วยงานของรัฐ ก็สามารถเลือกเรียนได้ หรือทางสาขานิติศาสตร์ก็มีเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการค่ะ ส่วนสาขาที่กำลังปรับปรุงหลักสูตรอยู่ เดี๋ยวกำลังจะเปิดรับก็คือสาขานาฏศิลป์และการแสดง แล้วก็สาขาการจัดการชุมชนนะคะ น้องๆสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ฮูโซ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็ได้เช่นกันค่ะ หรือจะโทรมาติดต่อที่อาจารย์เปิ้ลโดยตรงขอคำแนะนำก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ยินดีต้อนรับน้องๆอยู่นะคะ มาเรียนด้วยกันค่ะ
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะมาเจอเจอกันใหม่นะคะ กับเรื่องราวของการสืบสานสืบทอดและก็รักภาษาไทยไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี